ด่วน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รถคว่ำพร้อมกับน้องยูจินและป้าป๊า เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีข่าวด่วน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รถคว่ำในขณะที่เดินทางไปยังไม่ทราบรายละเอียดและก็มีอาการบาดเจ็บของแต่ละคนก็มีแต่และสมาชิกในคนรถนั้นก็มีเจนนี่ น้องยูจินกับป้าป๊าสองคนแจ้งข่าวผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก เพจน้องยูจินได้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้โพสต์ระบุข้อความเมื่อเวลาสองบ่ายสองสามสิบสามนาทีในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นภาพรถยนต์แต่ก็สีขาวพัดงายในทองอยู่ที่พันธนองยนต์อยู่ที่ขอรองข้อความว่าตอนนี้เจนนี่ยูจินและปาแมนที่ปาน้อยที่รถคว่ำที่ถนนหนึ่งเก้านะคะ ทางด้านแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งความห่วงใยเป็นจำนวนมากค่ะ มีคอมเมนต์ถึงจากคนดังรวมไปถึงในการจำนวนมากขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้พระคุณคุ้มครองปลอดภัยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ เป็นห่วงน้องอยู่พระคุณพงคุ้มครอง